ถ้าคุณเป็นสายของหวานแต่กลัวฟันผุระวังนะคะ เพราะถ้าต้องไปหาหมอฟันสุดหล่อแบบนี้ อาจจะเผลอให้ใจไปด้วย แฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ Sweet Tooth Good Dentist ซีรีส์วายแนว Romantic Therapy ที่จะมาทำให้หัวใจคุณเต้นแรงกับเรื่องราวของซอง โอมทิพากร เด็กมหาลัยสุด cute ที่รักขนมหวานเป็นชีวิตจิตใจ แต่ดันต้องเจอกับข่าวร้าย ฟันผุ และต้องเข้าคลินิกไปเจอกับหมอเจ มาร์คพาคิน ทันตแพทย์หน้านิ่งสุดแอค ที่ทำให้การหาหมอฟันครั้งนี้ไม่ธรรมดาอีกต่อไป จากการรักษาฟันกลายเป็นการดูแลหัวใจ เพราะหมอเจดูจะใส่ใจซองเป็นพิเศษ จนเจ้าตัวเริ่มสงสัย นี่หมอเป็นห่วงคนไข้ หรือคิดอะไรเกินกว่านั้นกันแน่ เตรียมรับโมเมนต์ฟินๆกับเคมีสุดลงตัวของสองหนุ่ม พร้อมความหวานระดับน้ำตาลพุ่ง ทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีดูออนไลน์ที่ iQIYI เท่านั้น